โอ้ยติดคุกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยขยันติดคุกเหลือเกินเราเฮ้ยอะไรกันเนี่ยแค่เราเดินลัดสนามหญ้าเราก็ติดคุกด้วยเหรอเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ไอ้บีหนึ่งเดี๋ยวนายดูไอ้เจ้าเป็ดไงนี่ไว้นะไอ้เจ้านี่นะมันแหกคุกบ่อยมากเลยนายอย่าเผลอเชียวล่ะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการเองฉันจะดูไม่กล้าสายตาเลยนี่เฮ้เฮ้เฮ้ไม่รู้ซะแล้วเรานี่แหละนักแหกคุกอันดับหนึ่งของโลก สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่าแหกคุกนะครับผมโอ้โห จะเป็นยังไงไปดูกันเลยกระจกบินนี่คืออะไรเฮ้ย เฮ้ย สุดยอดเลยอุ้ย เขาทำอะไรกันนี่เขาทำอะไรกันนะเขากำลังคุยกันอยู่เพื่อนๆ จะดูเหรอจะดูเหรอจะแบบว่าจับตาดูไม่คลาดสายตาเหรอ อ้าวเดี๋ยวเปิดกระจกก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ยเกือบเสียฟอร์มเมื่อกี้กระจกปิดอันหน้าเลย เฮ้ยยิงนิวเคลียร์ยิงนิวเคลียร์นี่คืออะไรอ๋อเติมโอเค เฮ้ยไม่มีตังค์ไปเลยอ่ะ ไม่นะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี่มันท่ออะไรเนี่ยท่อแบบว่าแก๊สพิษเหรอ ท่อแก๊สพิษเหรอนี่เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจัดไปโอ้ยเลเซอร์อีกแล้ววะ ทำไมเกม Roblox ทุกเกมต้องมีเลเซอร์เนี่ยไอเราก็โดดไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเก่งด้วยนะ มาเจอเลเซอร์อีกแล้วอุ้ย Among Us เฮ้ยเพื่อนเพื่อนสวัสดีโอ้ยโออีโออาอูอีอาอูอูอีอูอูอาอูอูอีอูแกพูดอะไรอ่ะเพื่อนไปดีกว่าอะไรก็ไม่รู้คุยกับไอ้เจ้า Among Us นี่มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ผู้คุมกำลังหลับผู้คุมกำลังหลับ อากฟี อากฟีโอ้ยคุกนี่มันสบายเหลือเกินต้องอาศัยจังหวะนี้แหละค่อยๆย่องนะเพื่อนๆค่อยๆเปิดประตูเปิดประตูไปเอาไอ้เจ้าสองคนนั้นยังคุยอยู่เลยเฮ้ยไม่รู้ซะแล้วว่าเราหนีออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอ้าว ต้องใช้คีย์การ์ดไม่นะแล้วเราจะไปหาคีย์การ์ดจากไหนอะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่า คีย์การ์ด เฮ้ยต้องล้วงกระเป๋าเหรอ โอ้โหกำลังหลับกำลังหลับเลยกำลังหลับเดี๋ยวนะเราต้องค่อยๆล้วงค่อยๆล้วงขอล้วงหน่อยนะครับผมขอสัมผัสขอสัมผัสแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งตื่นนะเพื่อน โอเค ตอนนี้เรามีคีย์การ์ดแล้วเสียบเลย เรียบร้อยอนุญาตให้เข้าถึงนะครับผมไม่นะค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยชุบนี่หลบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล เปิดคีย์การ์ดตีดโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะเราไปทางนี้ได้ไหมอ๋อ โอเคไม่ได้ก็ไม่บอก ไม่ได้ก็ไม่บอกนะโอ้โห ใจร้ายเหลือเกินเฮ้ยเจ้าหมาเจ้าหมาสวัสดี
แกวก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  แกวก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 
อะไรเนี่ยไปต่อดีกว่าเพื่อนคือเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อะไรอ่ะอะไรกันอะไรกันเนี่ย นี่แหละ ไปเลยไปเลยแล้วใครมันมาทับน้ำท่วมอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วน้ำนี่แบบว่าเหยียบไม่ได้ด้วยนะเหยียบไม่ได้ด้วยนะน้ำนี้ท่อระบายน้ำบินคืออะไร อ้าว เอ้า เดี๋ยวถ้าเกิดเราปล่อยนี่คืออันนี้เลยนะ โอ้ย เอียงกันดิ เฮ้ยโอเคเหยียบได้นะครับผมน้ำตรงนี้ ค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อนๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแล้วน้ำนี้เหยียบได้ไหมอ้าว แล้วน้ำตรงนั้นยังเหยียบได้เลยทำไมน้ำนี้เหยียบไม่ได้อะอะไรอะ อะไรกันมันคนละเกตกันเลยน้ำ <laughs> ไปเลยไปเลยมันมีทางแยกตั้งหลายทางอ่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นทางไป ไหนอะ ทางไปไหนไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะเป็นทางที่เราไปต่อได้ จัดไป ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ซิกแซกไปซิกแซก ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล บินเลย อ้าว ชวบ สวัสดีเพื่อน สวัสดีแล้วตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้นะปิดโอเคแล้วเพื่อนปิดยังไงอ่ะ อ๋อโอเค อ๋อปีนอย่างนี้ก็ได้จัดไป ตอนนี้เราต้องถอดฝาเกลียวนะ ฟับ เฮ้ย เฮ้ยนายนี่มันน่าคุ้นๆนะไม่ได้เจอตอนแรกเลยนายว้ามาที่นี่เหรอ แต่ว่าเราไปก่อนแล้วกันนะพอดีเรามีเพื่อนที่จะแหกคุกด้วยนะ แล้วเพื่อน มายืนทำอะไรตรงนี้ มาเลยเดี๋ยวเราถอดฝาเกลียวให้เพื่อนอย่ามายืนขวาง อย่ามายืนขวางเรา ไปกัน ไปกันเตอะไปกันเตอะนี่มันอะไรเนี่ยเราอย่าไปเหยียบใช่ไหม เอ้าทำไมตรงนี้เข้าไม่ได้กำแพงล่องหนเหรอ อะไรกัน อะไรกันเนี่ย ค่อยๆกระโดดไป ค่อยๆกระโดดไปเพื่อนๆ เฮ้ยมังกร นำมาใช้ อย่างอ๋อเติมโอเค รู้เรื่อง <laughs> คีย์การ์ด จิ้มเลยเอ้เป็นไงผมมีคีย์การ์ด เฮ้ยเพื่อนสวัสดีอุ้ยตาเลเซอร์ อุ้ยผู้คุมมีตาเลเซอร์ด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะขอโทษแล้วกันขอโทษได้ปะล่ะเอ้ยใจเย็นใจเย็นเราต้องหลบหลังผู้คุมใช่ไหม ยืนหลบอย่างเงี้ยนะจัดไปจัดไป นี่ยืนหลบแบบนี้เลย เหยียบหัวได้ไหมเหยียบหัวผู้คุม เหยียบหัวได้เหมือนจะเหยียบได้เหยียบไม่ได้โอเค อีกรอบแล้วกันเหยียบได้เฮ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 ้เจ้าผู้คุมแกไม่รู้ซะแล้วว่าฉันอยู่ที่ไหนยังไงแกก็หาไม่เจอหรอก ไปดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลยอุ้ย อุ้ยไอ้เจ้าหมาสวัสดี ชวบ อุ้ย เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์เลยอ๋อนั่นไง มีฮออยู่ข้างบนนะครับผมฮอไว้สำหรับหนีใช่ไหม น่าจะไว้สำหรับหนีนะเพื่อนนะ อุ้ย สวัสดีเพื่อน เอาไม่นะ เอ้ยเจ้าเพื่อน เหยียบสีเหลืองไม่ได้นะโอเคถ้าเหยียบสีเหลืองก็คือตุยเลย เฮ้ยอะไรอ่ะฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ดูดีๆอย่าเผลอนะไอ้เจ้าเป็ดไงตัวนี้นะมันอันตรายยิ่งนักฉันว่าฉันก็ดูดีๆแล้วนะนี่เราก็คุยกันอยู่สองคนนี่หันไปแป๊บเดียวเจ้าเป็ดไงหายไปเลยแต่ฉันว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละฉันสัมผัสได้เลยว่ามันต้องอยู่แถวนี้เร็วเข้าเราไปหามันกันดีกว่าได้เลยได้เลยนี่เหมือนผู้คุมเขากำลังจะหาเราอยู่นะถ้าเกิดเราลงไปจะเป็นยังไงอ้อตุยโอเคหรือเรื่อง โอเคงั้นเราก็นี่เลยมาเลยอยู่ข้างบนดีกว่า อยู่ข้างบนปลอดภัยที่สุดนะครับผมอุ้ยข้างล่างนั้นตำรวจเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวนะอ๋อเราต้องไปนี้ต่อเหรอต้องไต่ท่อไปอีกโอเคไปกันเพื่อนไปกันอย่าให้ตำรวจเห็นเชียวล่ะอย่าให้ตำรวจเห็นเชียว หุยตรงนี้แบบว่า นี้มากเลยอะ โอ้โหอ๋อนี่ไปทางนี้โอเค นี่คืออะไรอะอ้า คืออะไรอะมันวิบวิบวับวับอะเอาซะเราอยากได้เลยมันเป็นประกายสวยงามมากเลยนี่ไปเลยไปเลยไปเลย นี่วิ่งไปเลย ตืดตืดอ๋อนี่ไฟไซเรนอยู่นี่เองโอเค ที่มาคงเสียงใช่ไหม นี่คืออะไรเปิดได้ไหมไปคีย์การ์ดจิ้มไม่ได้โอเคจัดเปย จัดเปยจัดเปย นี่โอ้ย ตอนนี้คือเราต้องวิ่งไปที่ฮอใช่ไหมเหมือนจะมีฮอมารับเรานะ เหมือนจะมีฮอมารับเราโอ้โห ทางอย่างแคบเลยเพื่อนๆนี่เอาหน้าจุ่มกำแพงไว้ก่อนหน้าจุ่มกำแพงเอ้ย เฮ้ยอะไร อะไรนี่เหยียบหัวเลย ได้ยิงฉันไม่ได้หรอก อ้าวไปทางไหนอ่ะอ๋อทางนี้โอเค ไปเลยไปเลย อุ้ย ฮอใกล้แล้วใกล้ถึงฮอแล้ว ยังไงฮออยู่ข้างบนได้ยินเสียงเราได้ยินเสียงใบพัด นี่ไงฮอมาแล้ว มาแล้วเพื่อนเราจะไปอิสระแล้วโอ้ยเราจะไปอิสระแล้ว โยโฮ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย รู้แค่ว่าตอนนี้เราออกมาจากคุก แต่เพื่อน นี่คือเพื่อนมารับเราใช่ไหม <laughs> เพื่อนมารับเราเนาะเพื่อนแบบว่าแวะไปเอาฮอแล้วก็มารับเราแน่เลยโอ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยที่ซ่อนของอาชญากร เฮ้ย นี่เราผ่านแล้วเหรอเย้ จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายยูฮู